เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้นสังกัดเพิ่งมีการยืนยันความรักระหว่างอีโดฮยอนกับอิมจียอน ซึ่งพวกเขาเนี่ยกำลังคบหากันหลังจากที่มีการร่วมงานกันใน The Glory นั่นเองครับ ข่าวนี้เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆทั่วโลก เพราะซีรีส์ The Glory ยังไม่คลายกระแสจากโลกอินเทอร์เน็ตดี และในเรื่องนั้นอีโดฮยอนก็คือพระเอกผู้น่าหลงใหล ในขณะที่อิมจียอนครับก็รับบทตัวร้ายหมายเลขหนึ่งที่เล่นดีจนคนดูหมั่นไส้ แต่ที่สำคัญคือทั้งคู่ร่วมฉากกันน้อยมาก จนหลายคนงงว่าไปรักกันตอนไหน ปรากฏว่าทั้งคู่ครับได้เจอกันตั้งแต่วันที่มา cast บท ซึ่งบังเอิญเป็นวันเดียวกัน หลังจากนั้นก็มาเจอกันตอนเวิร์กช็อปความสนิทสนมจึงเพิ่มมากขึ้น จนได้ร่วมฉากกัน แล้วก็เดินสายโปรโมทด้วยกันตามงาน ทั้งคู่ก็เริ่มเดทกันแล้ว พอถึงวันที่ซีรีส์ได้รับความนิยมไปทั่วโลก สถานะของทั้งคู่ก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีครับ ซึ่งหลายคนนะครับเพิ่งได้เห็นพลังการแสดงของอิมจียอนแบบสุดตัวจากบทในเรื่อง The Glory อันที่จริงเนี่ยเธอเข้าวงการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่ผลงานแจ้งเกิดของเธอมันโอ้โห แรงจนติดเรทเลยแหละครับ อย่างงานแจ้งเกิดเรื่อง Obsessed ในเรื่องนี้จียอนรับบทแม่บ้านทหารผ่านศึกที่ลักลอบมีชู้กับผู้บังคับบัญชาของสามี ซึ่งในเรื่องนี้เต็มไปด้วยฉากเซ็กส์ที่เร่าร้อน ในขณะที่จียอนครับก็ต้องเผยความรู้สึกที่ซับซ้อน และขัดแย้งภายในตัวเองออกมา ถึงจะเป็นหนังเรื่องแรกนะครับ แต่ความกล้าหาญจากบทบาทที่ท้าทาย ก็ส่งให้จียอนเข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากเวที Baeksang Arts Award รวมไปถึง Blue Dragon Film Awards ด้วย พอแจ้งเกิดด้วยบทที่เซ็กซี่แล้วนะครับ เธอสานต่อด้วยการร่วมแสดงใน The Treacherous หนังอีโรติกที่ว่าด้วยกษัตริย์แห่งโชซอนผู้เสพติดเซ็กส์จนสร้างรอยแค้นให้ประชาชนและบริวาร โดยจียอนเนี่ยนะครับรับบทเป็นนางสนม ผู้สมคบคิดในการล้างแค้น นอกจากนี้ครับยังมี Money Heist ซึ่งทั้งหมดเป็นบทแซ่บๆทั้งสิ้น ในขณะที่อิมจียอนเนี่ยนะครับเดบิวต์ด้วยบทแรงๆ แต่อีโดฮยอนครับก็สร้างชื่อเสียงด้วยบทน่ารักน่ารัก เขาเริ่มต้นการแสดงครับจากบทหนุ่มมัธยม จนมารับบทนำเป็นพระเอกผู้น่ารัก อีโดฮยอนครับฉายแววจริงจังจากบทองครักษ์หนุ่ม ในซีรีส์เรตติ้งแรงอย่าง Hotel Del Luna จนในที่สุดครับเขาก็ได้รับบทนำในซีรีส์น่ารักน่ารักอย่าง eighteen Again โดยเขารับบทฮงแทยองชายวัย สามสิบเจ็ด ปี ที่ย้อนเวลากลับมาอยู่ในร่างตัวเองตอนอายุ สิบเจ็ด ปีครับ ซึ่งโดฮยอนแสดงได้อย่างแพรวๆ แล้วก็มีเสน่ห์จนส่งให้เขาได้รางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม บนเวที Baeksang Arts Awards จากความโดดเด่นแล้วก็เสน่ห์เฉพาะตัวของโดฮยอนนะครับทำให้เขาได้รับบทนำในซีรีส์ที่สร้างจากการ์ตูนเรื่องดัง Sweet Home แล้วก็ตามมาด้วย Youth of May ซีรีส์ดราม่าเคล้าน้ำตา ในบทนักเรียนแพทย์ที่ตกหลุมรักกับนักเรียนพยาบาล ฝ่ายชายเป็นพระเอกแสนดีครับ ในขณะที่ฝ่ายหญิงเป็นเจ้าแม่บทร้อนแรง โอ้โห นับเป็นความต่างอย่างสุดขั้วเลย จนเมื่อทั้งคู่ครับลงเอยเป็นความรัก ส่วนผสมที่แตกต่างแต่กลับสวยงาม ก็เลยไม่แปลกเลยนะฮะที่จะสร้างความเซอร์ไพรส์ครับ เอาละครับ นั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะฮะ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นที่นี่ Entertainment Now วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ